โอเคก็ขอสวัสดีคนไทยด้วยซื้อเลยนะผมเพราะผมนายฮีโร่ทีวีนะ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์เจ้าของช่อง HeroEarth ที วี กันนะครับผมว่าเขามีอะไรบ้างเพราะตอนนี้ผมได้ไปเจออะไรแปลกๆอยู่ ผมก็งง อืม พิมพ์ใน Google HeroEarth ที วี ดันเจอแบบนี้แทน หมายความหมายความว่าอะไร หืมหมายความว่าอะไร อืมแปลก เราจะอ่านนั่น เปล่าลงไปเลย อีอีเยี่ยม อัปเดตไปที่ เจ็ดเออถูกแล้ว อันดับโลก หนึ่งล้าน หนึ่งล้าน หนึ่ง หนึ่งล้านหนึ่งแสนเอ้ยผิดสี่ล้านหนึ่งแสน สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบหก ที เอช ประเทศ ห้าหมื่นห้าพันหกร้อย สิบเจ็ด เรียวเฉลี่ยโอ้ รายได้โดยประมาณ เรามาดูรายได้โดยประมาณกันนะฮะผม มา เจ้าของช่อง Hero ที วี ได้รายได้โดยประมาณเท่าไหร่ รายได้ รายได้โดยประมาณต่อเดือน หกร้อยสี่บาทจุดห้าสิบแปดสตางค์ จำนวนผู้ติดตาม หนึ่งพัน ซับ เวลาในการสร้าง ของวิดีโอแต่ละวิดีโอคือศูนย์คือยังไม่ได้ส่งโฆษณา เข้าชมแสน อัตราเฉลี่ย ฮีโร่ทีวีวิเคราะห์คะแนน โน ผู้ติดตามแอน การเติบโตของช่องโอ้ก็ดีอยู่ ล่าสุด สามสิบ วิดีโอ ประเภท เสรีภาพ เข้าชมผู้ติดตาม ดี เช่นหมายเลขเข้าชม เยี่ยมจำนวนความคิดเห็นเข้าชม จุด หมายเลขจุดเข้าชม อายุและเพศของผู้ เป็น มูลค่าประมาณโอ้ ชายเยอะกว่าหญิงนะ มีหลายประเทศเลยดูกูดิ นี่เป็นอะไรประเทศอะไรเนี่ย ดูซิประเทศที่ดูหลักๆคือประเทศอะไร สหรัฐเหรอ What the สหรัฐเหรอวะ อินโดนีเซียอันดับสอง อังกฤษอันดับสาม แคนาดา อันดับสี่โอ้โห แอฟริกาใต้อืมอื่นๆตัวทีวี แนะนำโดยย่อๆ ย่อ เออย่อเกินช่องผมทำเกี่ยวกับแจกเกมแล้วก็แอนิเมชันแล้วก็วิธีสอนทำช่วงนี้ เน้น intro อย่างอื่นไม่เน้นโอเค bye หยุดเลยใช้กลุ่มนี้ ยอดวิวเฉลี่ยโอ้โห stream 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 เราจะมาเดี๋ยวเราคิด stream แค่นี้ก็ไปละ แนวโน้มอืม ปัจจุบันจำนวนผู้เข้าชมในภายเจ็ดวันโอ้สองพันเลยเหรออืมก็น่าสนใจ โอ้ โอ้ ดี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  โอเคมีแค่เนี้ยบาย เจอกันอาทิตย์หน้าบาย